จัดอันดับคนดวงดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเรื่องความรักมีความสุขสมหวัง หายโสด มีคู่ได้เจอคู่ที่ดี แต่งงานยิ่งดี สวัสดีครับทุกท่าน อี พี นี้ครับ อาจารย์จะมาจัดอันดับแล้วนะครับว่า ห้า ลัคนาราศีที่มีดวงโดดเด่นในเรื่องความรักครับ จะเป็นลัคนาราศีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าเรื่องความรักเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องการนะครับ อยากมีคู่ที่ดี มีคนดีๆอยู่เคียงข้าง มีความสุขสมหวังหายโสด หายเหงา หายเปล่าเปลี่ยวเดียวดายครับ ไปไหนไปเป็นคู่ดูน่ารักฟุ้งฟิ้งโรแมนติกครับ เรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นลัคนาราศีของท่านผู้ชมหรือไม่ ไปรับชมกันได้เลยครับ อาจารย์ก็จะบอกนะครับว่าจะเริ่มแต่อันดับที่ห้าไปสู่อันดับที่หนึ่งนะครับ อันดับที่ห้าได้แก่ลัคนาราศีกุมครับ ลัคนาราศีกุมมีดาวพฤหัสบดีที่จะย้ายมาวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ไปหนึ่งปีถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ซึ่งดาวพฤหัสบดีไปเจอดาวตัวเราหรือดาวคนรักเนี่ยมีเกณฑ์จะเจอคู่ครับ ซึ่งดาวพฤหัสบดีจะไปเจอดาวราหูเราไง ดาวประจำตัวเราเห็นไหมก็มีเกณฑ์เจอคู่คนรักได้เช่นเดียวกัน อยู่ในเรือนสหัสชะก็ไปสัมพันธ์กับเพื่อนเป็นเพื่อนของเพื่อน ได้จากการเดินทาง ได้จากการพบปะเจรจาติดต่อ ได้จากโลกออนไลน์อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เรามีคู่นะครับสำหรับคนโสด อ่า เรียกว่าหายเหงาแล้วนะครับ ชาวกลุ่ม แล้วถ้าใครมีแล้วมีเกณฑ์จะลงเอยแต่งงานก็ได้นะครับ เป็นจุดจังหวะที่ดีมากครับของชาวลัคนาราศีกุมนี่ขึ้นหลายเรื่องเลยก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้ ต่อไปครับเป็นอันดับที่สี่ครับ ลัคนาราศีมีนครับ โอ้โห มีนจริงๆดีมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ปีหกห้านะครับ เพราะพระหัสทับลัคนาแต่พอพฤหัสย้ายนะครับ สิบเก้าเมษายน สองพันห้าร้อยสิบหก อยู่ไปอีกหนึ่งปีเนี่ย ก็ได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา ก็มาเองไงครับ ก็ราชาจะมีคู่ก็ได้ไง มาเองอะไรอย่างเงี้ยคือดวงขึ้นน่ะ เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นก็มีเกณฑ์เรื่องความรักด้วย และในเรือนคนรักก็ไม่ได้มีดาวอะไรร้ายๆมาทำมุมเห็นไหม ก็มีจุดจังหวะที่จะได้คู่ได้จากการเจอกัน การทำมาหากินอะไรพวกนี้ก็ได้หมดเลยนะครับ หรือถ้าเป็นคนโสด ก็แปลว่าได้เจอคนมีคู่แล้วก็ยิ่งมีเกณฑ์จะแต่งงาน จะลงเอยกันได้ ถ้ายังไม่ได้แต่งในปีที่ผ่านมาก็หลังเมษายนนี้นะครับ ถึงเมษาหกเจ็ดก็แต่งงานได้อีกนะครับ ก็ยินดีด้วยกับชาวมีนนะครับ ตรงนี้ ต่อไปอันดับสามครับ ไม่พูดไม่ได้แล้วครับ ลัคนาราศีเมถุนเลยครับ จัดมาเลยนะครับ พระดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับ ได้ตำแหน่งเรียกว่าทั้งราชาโชคและนรอุดมเกณฑ์ และอยู่ในเรือนโชคลาภเรือนลาภะ และดาวพฤหัสบดีเป็นดาวคนรักครับ ภพปัตตานิ คนรักคู่ครองหุ้นส่วน โอ้โห บอกเลยนะครับว่า จะได้คู่จะมีคู่คู่จะรวยด้วยคู่จะโดดเด่นคู่จะสายเปย์คู่จะเลี้ยงดูปูเสือ support เราได้แบบสุดๆเนี่ยถ้าใครเจอช่วงหลังสิบเก้าเมษาไปแล้วนะจะได้คู่ลักษณะแบบนี้เลยนะครับอันนี้ยินดีด้วยแต่คู่ไปเจอพระราหูก็จะมีลักษณะอาจจะผิวเข้มผิวดำผิวคล้ำหน่อยนะครับ หน้าผากกว้าง ผมบางศีรษะเถิกอะไรอย่างนี้ก็ได้เพราะไปเจอกับพระราหูไงหรือจะเจอจากโลกออนไลน์ก็ได้นะครับหรือเจอกันตอนหลังพระอาทิตย์ตกดินอะไรอย่างเงี้ยไปทำไปกินข้าวไปทำอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ หรือเป็นชาวต่างชาติเป็นพ่อไม้แม่ไม้ลูกกำพร้าคนสู้ชีวิตนะครับได้หมดอันนี้ขึ้นอยู่กับพื้นดวงนะแต่มีเกณฑ์เจอเจอแล้วดีไง เพราะเป็นราชาโชคเป็นอุดมเกณฑ์อยู่ในเรือนลาภะหรือดีนำโชคนำลาภให้เราด้วยหรือบางทีก็เลี้ยงดูปูเสือทำให้เราได้ทุกอย่างพาเราเจริญรุ่งเรืองครับโอ้โหชาวเมถุนนี่ขึ้นหลายเรื่องเช่นเดียวกันนะครับหรือยิ่งดาวเสาร์ย้ายหนึ่งมีนาหกหกอีกครับ ดาวเสาร์เป็นดาวที่ครองในเรือนมรณะแปลว่าถ้ายังมีดาวอยู่ในเรือนที่ไม่ดีเนี่ยมันก็ยิ่งดีไม่สุดไงแต่อันเนี้ยดาวที่อยู่ในเรือนไม่ดีก็ย้ายเข้าเรือนสุภะสุภะก็ดาวราหูก็วิ่งไปพบลาภะไปเจอกับดาวแฟนเห็นไหมเจอจากแดนไกลก็ได้นะครับบอกเลยไม่ว่าจะทางไหนเจอแล้วมีคู่แล้วมีความสุขครับในความรักยินดีด้วยอย่างมากเลยนะครับ ต่อไปครับ ลัคนาราศีเมษครับอันดับที่สองไม่สองได้อย่างไรโอ้โหดาวพฤหัสบดีทับลัคนาแต่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเพราะฉะนั้นใครโสดอยู่มีคู่ได้แล้วมีคู่แน่มีคนมาจีบนะครับเอาไม่เอาอีกเรื่องนึงนะครับหรือถ้ามีแล้วก็ไม่ต้องมองคนใหม่คนเก่าก็จะดีกับเราหวานชื่นลื่นลม หรือถ้ายังไม่แต่งก็ลงเอยแต่งกันได้เลยแต่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงสามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเป็นเวลาที่ดีมากนะแล้วอยู่ในเรือนคู่คนรักดาวเสาร์ย้ายหนึ่งมีนาหกหกก็เรื่องงานก็ดีก็เรียก เฮงทั้งงานเฮงทั้งความรักครับโอ้โหพระทับลัคนาดีมากและเป็นราชาโชคด้วยนะคู่ก็ต้องคอยเลี้ยงดูปูเสือสนับสนุนส่งเสริมเกื้อกูลอุปถัมภ์เราได้เป็นอย่างดีครับโอ้โหเรียกว่าแจ๋วเลยนะ หรือจะทำธุรกิจมีหุ้นส่วนอะไรก็จัดได้เลยนะครับโอ้โหเมษนี่ดีมากยินดีด้วยนะครับ แล้วมาอันดับสุดท้ายครับ อันดับที่หนึ่งได้แก่ ลัคนาราศีตุลสิครับโอ้โหดาวพฤหัสบดีย้ายสิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ อยู่อีกหนึ่งปีสามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยมีเกณฑ์เจอพระดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าพบปัตตนิคนรักคู่ครองหุ้นส่วน มีเกณฑ์เจอครับได้พบความรักที่ดีคนที่ใช่เวลาที่ใช่ นะครับแจ๋วเลยนะ ถ้าคนโสดเจอจากไหนได้บ้างก็อยู่กับพระราหูอาจจะเด็กกว่าก็ได้นิสัยเหมือนเด็กอ่าหรือเจอจากโลกออนไลน์หรือเจอจาก ที่ที่เราจะเจอแหละครับว่าคนมันจะเจอมันได้หมดนะครับอย่าไปฟิกมากนะนี่เป็นแค่ ดาวจรต้องดูพื้นดวงเดิมไงนะครับแต่ที่แน่ๆที่เห็นก็คือนอกจากได้คู่ลงเอยแต่งงานมีความสุขแล้วเนี่ย ดาวเสาร์ย้ายหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ย บ้านเนี่ยไปรออยู่ในภพปุตตะเหมือนทำบ้านไว้รอมีลูกเพราะปุตตะแปลว่าลูกและดาวลูกกับดาวราหูได้เทวีโชคเห็นไหมครับ ก็มาเจอกับดาวพฤหัสเนี่ยโอ้โหคือตุลเนี่ยดีความรักไม่พอนะ แต่งแล้วมีบุตรมีลูกได้เลยโอ้โห ตามที่สมหวังเลยนะครับตรงนี้ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับชาวตุลสิบเก้าเมษายนหกหกครับสุขภาพดีมีความรักที่ดีเงินก็ดีโอ้โหยินดีด้วยเลยนะครับตรงนี้อ่าเห็นไหมนี่คือห้าลัคนาราศีนะครับแต่อย่าเพิ่งน้อยใจไปครับถ้าใครไม่ได้พูดถึงอาจารย์อยากจะบอกว่าดาวพฤหัสบดีถ้าทำมุมกับดาวคนรัก ในพื้นดวงเกิดของคุณ ก็จะเป็นปีหกหกก็จะเป็นปีที่มีคู่ได้แต่งได้เช่นเดียวกันแล้วถามว่าจะรู้ได้อย่างไรก็ต้องมาให้อาจารย์เกตเทวามาผูกดวงดูทั้งดาวเดิมและดาวจรนะครับว่าจะมีเกณฑ์แบบนี้ไหมนะครับตรงนี้ถ้าสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นอยู่นี่แล้วทำตามกติกาที่บอกได้เลยหรือ ฟังคลิปให้จบครับอาจารย์จะบอกว่าดูกับอาจารย์เกตเทวาได้อะไรบ้างและต้องทำเช่นไรเนี่ยเห็นไหมก็ไปทำเลยนะครับก็จะได้ดูดวงกันนะค่าครูเท่าไหร่บอกครบและมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลอีกครับมีไว้ดีอย่างไรก็ฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับ เพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับ บวกดาวจรอีกสิบดวงครับ จะบอกได้หมดทุกอย่างครับ จะมีคำตอบครับ ช่วงเวลาไหนจะดี จะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาว ทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูก บริวาร โชคลาภ ดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไร โรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัว บ้าน รถ เดินทาง เพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่าง ช่วยกันแก้ปัญหา ให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคล เลขมงคล มหารวย ดูดทรัพย์ รับทรัพย์ รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ แอดไซน์ เกรทเทวา หกห้า ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบ จัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ แอดไซน์ เกรทเทวา หกห้า นะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ